สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมชุติมนต์ แสงบัวนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/10 เลขที่ 23 นะคะ วันนี้นะคะจะมารายงานอภิปรายนะคะ เกี่ยวกับการทำสเปรย์กระเทียมกำจัดแมลงนะคะ และมีครูที่ปรึกษานะคะ เป็นครูธนิตาหมาดนุ้ยนะคะ เป็นรายวิชา IS นะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่า Communication of Presentation นะคะ เราจะมาพูดนะคะวัตถุประสงค์ของการทำรายงานนี้ขึ้นมา หรือว่าจะเป็นสเปรย์กระเทียมกำจัดแมลงขึ้นมานะคะว่าเราทำมาเพื่ออะไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราทำขึ้นมานะคะ ชมทำขึ้นมาเพื่อกำจัดแมลงนะคะ ในรูปแบบปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ทำเพื่อศึกษาคุณภาพของกระเทียมนะคะ ว่ามีฤทธิ์แรงมากแค่ไหนออกประสิทธิภาพมากเพียงใดนะคะ แล้วก็ กลิ่นและประสิทธิผลของสเปรย์กระเทียมกำจัดแมลงนะคะว่าอยู่คงตัวนะคะได้ถึงกี่ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สเปรย์กระเทียมกำจัดแมลงนะคะ ชมทำขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกของผู้บริโภคหลายๆรายนะคะ เนื่องจากสเปรย์กำจัดแมลงสมัยนี้นะคะ เป็นสเปรย์ที่อันตราย แล้วก็ส่งผลเสียต่อร่างกายของมนุษย์นะคะ ซึ่งทำให้เกิดผลเสียต่อเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดสเปรย์ในห้องนอน หรือว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นต่างๆ และเนื่องจากนะคะสเปรย์กระเทียมกำจัดแมลงนะคะทำมาจากธรรมชาตินะคะ ก็เลยจะเป็นสเปรย์ที่ปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดผลเสียใดๆต่อร่างกายนะคะ แน่นอนนะคะเราคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นสเปรย์ที่เป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่านอกจากจะธรรมชาติและออร์แกนิกแล้วนะคะ ก็ส่งผลดีแล้วก็ไม่ส่งผลอันตรายต่อร่างกายด้วยค่ะ และประโยชน์นะคะของกระเทียมนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบไปนะคะ เพราะว่ากระเทียมที่เรานำมาใช้นะคะ เป็นกระเทียมของไทยนะคะ กระเทียมเม็ดก็จะลูกใหญ่ๆหน่อยนะคะ ทุกคน เราได้ศึกษามานะคะว่า ผลนะคะแล้วก็ประโยชน์ของกระเทียมนะคะ มีคุณค่าทางอาหารและโภชนาการสูงมากๆนะคะ อย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตในรูปแบบเซลลูโลสหรือว่าจะเป็นไขมันโปรตีน หรือว่าจะเป็นวิตามินต่างๆ และเกลือแร่ต่างๆนะคะ และเกลือแร่นะคะก็จะมีวิตามิน B1 B2 แล้วก็วิตามิน A นะคะ และรองลงมานะคะก็จะเป็นวิตามิน C และรองลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นนิโคตินาไมด์นะคะ ก็จะเป็นวิตามินเหมือนกันนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังพบแร่ธาตุต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม ฟอสฟอรัส หรือว่าจะเป็นธาตุเหล็ก แล้วก็กำมะถันนะคะ เราจะมาขยายสเปรย์ในสมัยนี้กันนะคะ สเปรย์กำจัดแมลงในสมัยนี้นะคะ ก็จะเป็นสเปรย์นะคะที่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ซึ่งจะทำให้ส่งผลเสียหรือว่าเป็นพิษนั่นเองนะคะ ต่อร่างกายแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเรานะคะ หรือถ้าเรานะคะไปสัมผัสนะคะ โดนสเปรย์กำจัดแมลงนะคะ ก็จะทำให้ซึมเข้าผิวหนังไปเลยค่ะ และสเปรย์สมัยนี้นะคะ ก็จะมีเวลาคงตัวนะคะอยู่ที่ 72 ชั่วโมงนะคะ และสเปรย์ที่เราพบได้นะคะ ตามท้องตลาดค่ะก็จะเป็นกลุ่ม DDVP นะคะ ซึ่งจะพบในกลุ่ม กำจัดยุงนะคะกำจัดแมลงกำจัดปลวก แล้วก็แมลงสาบมดแล้วก็มอดนะคะทุกคน และต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงข้อเสียแล้วก็ข้อดีของสเปรย์กระเทียมกำจัดแมลงกันนะคะ ข้อดีของสเปรย์กระเทียมกำจัดแมลงนะคะ ก็คือสามารถกำจัดแมลงได้เห็นผลทันทีค่ะ ปลอดสารพิษ เป็นวิธีที่กำจัดแมลงได้ได้ผลดีที่สุดค่ะ นอกจากจะฉีดกำจัดแล้วนะคะ ก็สามารถป้องกันแมลง แล้วก็สามารถเอาไปฉีดเพื่อป้องกันน้องๆนะคะ ไม่ให้ไปเกาะบนต้นไม้ของเรานะคะ และจะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีแมลงไปเกาะค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ ก็คือกลิ่นค่ะ กลิ่นของกระเทียมนะคะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าจะเป็นกลิ่นที่ฉุนและแรงนะคะ ก็เลยจะทำให้เมื่อเราฉีดไปนะคะ เราก็ควรที่จะอยู่เหนือลมนะคะ จะทำให้เรานะคะ ไม่ได้กลิ่นของกระเทียมนะคะ ในขณะที่เราทำนะคะ ก็มีกลิ่นกระเทียมที่แรงนะคะ แต่ว่าเมื่อฉีดแล้วนะคะ กลิ่นก็จะบรรเทาลงและสามารถป้องกันแมลงต่างๆ ที่มาเกาะตามต้นไม้ของเราได้ค่ะ และผลเสียข้อต่อไปนะคะ ก็คือการเก็บรักษาค่ะ การเก็บรักษาของสเปรย์กระเทียมกำจัดแมลงนะคะ ไม่สามารถอยู่นานได้นะคะ จะอยู่ได้แค่ 1 อาทิตย์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าสเปรย์นะคะไม่ได้ใส่สารกันเสีย หรือว่าสารกันบูดใด ๆนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำสเปรย์กระเทียมกำจัดแมลงกันค่ะ อุปกรณ์ของการทำสเปรย์นะคะ ก็จะขึ้นดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแล้วก็คลิปการทำนะคะ ก็จะสามารถสแกนได้ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นวิธีการทำนะคะ จะแยกออกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นคลิปสอนทำเลยนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะคะ และในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณครูรายวิชานะคะ ก็คือคุณครูธนิตาหมาดนุ้ยนะคะ ในรายวิชาการสื่อสารและนำเสนอนะคะ หรือรายวิชา Communication and Presentation นะคะ ที่ทำให้เรานะคะได้ ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ และคอยให้ข้อมูลต่างๆ ในการทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการทำคลิป หรือว่ารายละเอียดต่างๆ หรือตัวอย่างการทำนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้คำแนะนำต่างๆ มามากมายค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย